ปัสสนาสติปัฏฐานเห็นสมบัติคือใจตน เราจะเริ่มกลัวตัวเอง เราจะเห็นว่าทำไมเราชั่วได้ขนาดนี้ มันจะไปเห็นสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในใจ เห็นตัวที่มันคอยว่าคนนั้นคอยด่าคนนี้ นะเห็นความโลภแบบนั้นเห็นความอาฆาตแบบนี้ เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเรียกว่านอนลงไปเห็น ตะกอนที่นอนเนื่องอยู่ที่ก้นก้นแก้ว สิ่งที่มันนอนตกค้างอยู่ในใจเรา มันไม่ปรากฏตัวนะพวกเนี้ยมันจะมันจะเป็นอาการที่นอนเนื่องอยู่ เป็นกิเลสตัวละเอียดที่มันซ่อนอยู่ในใจ คนที่เริ่มเห็นความชั่วของตัวเองนั่นแหละ เห็นทาง ปฏิบัติไปจะเห็นแต่ความชั่วของตัวเองทั้งนั้นเลย แต่แต่ตัวเนี้ยคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ท่านเหล่านี้จะเห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม นะเราภาวนาไปเนี่ยเราจะเห็นเหตุแห่งกรรมและผลของ